แม่ขันแล้วนะขันแล้วครับ เจ้าลูกซองขันฮะ ขันเก่งจริงๆครับ อ่าเจ้านี้เจ้าลูกกดนะครับ ลูกกดเหมือนกัน แม่นำขายไปแล้ว ทีนี้เหลือลูกกดปืนแก๊ปลูกซองครับผมลูกซองก็มีลูกค้าจะจองนะครับ อ่าตัวนี้ลูกซองครับ ตัว ตัวนี้ลูกซองตัวนี้ ปืนแก๊ปตัวนี้ลูกกดอ่า แม่น้ำเราปล่อยไปละ อ่า ใครต้องการสนใจ เจ้า ลูกกด ติดต่อมาได้เลย ลูกซองนี่มีมีลูกค้าจองแล้วครับ อ่า นี่ไงครับ เจ้าลูกซองครับขันเก่งมากครับถ้ามันออกขันนะโอ้โหไม่หยุดเลยนะ ตอนเช้าเรายังไม่ตื่นครับโอ้โหขัน นอนเล่นอยู่ข้างบนโอ้โหขันฟังมันขัน สุดยอดเลย ซ่าด้วยฮะไม่กลัวไก่แก่ด้วยฮะ เพราะว่าไก่แก่ข้างล่างมีเยอะไก่วัดเยอะครับข้างล่างมีไก่สาไก่แจ้ไก่ เยอะมากครับ เนี่ยไก่วัดฮะไก่วัดเป็นไก่สาครับข้างล่างฮะอยู่ข้างล่างต่ำๆนะฮะ นี่นี่คือเจ้า ลูกกดครับผม ปืนแก๊ปไม่ขันฮะปืนกัดปืนแก๊ป ลูกปืนแก๊ป อ่อนกว่าครับ ไม่ค่อยขัน เพราะว่ามันได้กลัวลูกซองฮะ อ่านี่ไงครับ แบ่งปันทุกตัวครับแบ่งปันทุกตัวใครที่สนใจก็ ติดต่อมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า หก เก้า หก หก ครับผมต่อด้วย ไอ ดี ไลน์ ครับผม ตบ H A I ครับผม ต่อท้ายเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า หก เก้า หก หก S A I ครับผม ไอ ดี ไลน์ นะครับผม ทักแชร์ มามาได้เลยครับ ทัก ไอ ดี ไลน์ เข้ามาเลย สอบถามได้เลยครับ ในเล้าเรามีอีก สิบหกตัวครับผม ในเล้าเรามีสิบหกตัวเรากำลังจะคัดออกมาอีก สองสาม ตัวครับ กำลังหัดขันอยู่ครับ สวยครับสวย เหล่านี้สวยครับเหล่านี้ไก่ต่อครับ ต่อทั้งปืนและต่อทั้งคืนครับผม นี่อันนี้เจ้าลูกกดนะครับผม อ่าลูกสองไม่ขันแล้วครับ ลูกสองเอ้ย เจ้าหม้อแกงนี่ฝีปากไม่ได้นะครับมันขันเลยฮะหม้อแกงเนี่ย หม้อแกงนี้ปล่อยอยู่ครับหกร้อยครับหม้อแกง ไก่ปีที่แล้วครับไก่หนุ่มปีที่แล้ว ปีที่แล้วผมก็ต่อได้สองตัวครับ แล้วก็ไม่มีเวลาต่อก็เลยเอาลงมาเลยครับผม ต่อปืนครับต่อปืนเข้าไวครับ อ่าคลิปนี้แค่นี้ครับผม มีคนส่งของมาครับแค่นี้ก่อนนะครับ